คลิปนี้นำเสนอฮาโวเทียค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งนะคะ เป็น Haworthia Cooperi นะคะ หรือฮาโวเทียหยดน้ำนั่นเอง ก็จะเห็นนะคะว่าทำไมถึงเรียกว่าหยดน้ำนะคะ มองไปเนาะก็จะเป็นก้อนๆกลมๆ ดูลักษณะใสๆเหมือนหยดน้ำนะคะ ดูจากสายตาแล้วเหมือนเขาจะค่อนข้างบอบบางนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาไม่ได้บอบบางอย่างที่เห็นนะคะ ถ้าจับดูเนี่ยมันก็จะเป็นแข็งๆนะคะ แต่ก็จะเป็นความแข็งที่รู้สึกได้อะค่ะว่าข้างในมันจะเป็นเหมือนมีเป็นนวลๆแข็งๆอยู่ข้างในนะคะ แต่คือจับได้ค่ะ จับสนุกดีมันก็จะแบบ แข็งๆยุนๆมือนะคะ ไม่ได้บอบบางอย่างที่เห็นจริงๆวิธีการเลี้ยงค่ะ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ของเราเนี่ยนะคะ เราจะ เอาไว้ในกระถางดินเผานะคะ ต้นนี้เราจะรู้สึกว่า เขาชอบกระถางดินเผานะคะ คือ ให้น้ำ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ช่วงที่ใกล้จะให้น้ำมันจะดูรู้สึกดินแห้งๆนะคะ แต่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็คืออยู่ได้ รดน้ำมากไปด้วยซ้ำนะคะ ที่จะทำให้เขาเน่านะ การขยายพันธุ์ค่ะ ก็นี่เลยก็แยกหน่อนะคะ แล้วก็เอาใบชำต่อนะคะ นี่ตรงนี้จะเห็นว่ามี มียอดมีหน่อ มีหน่อออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยว อีกหน่อยก็จะต้องแยกแล้วแหละ นี่ตรงนี้นะคะ ที่จะเห็นเนาะ เป็น เป็นเหมือนเป็นต้นเล็กต้นหนึ่งนะคะ แทรกออกมา นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากแยกหน่อออกมานะคะ จริงๆเราก็สามารถให้เขาโตไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะออกมาเป็นพุ่มนะคะ ก็จะมองแล้วก็จะดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะแล้วแต่นะคะว่า เราชอบแบบไหนเนาะ ถ้าอยากมีหลายต้นก็แยกเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าดูแบบอลังการต้นใหญ่เป็นกอๆเนาะ ก็ เลี้ยงไปเรื่อยๆ เขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆ มันก็จะเป็นกอนะคะ อืม อันนี้อีกต้นหนึ่งของเรานะคะ อันนี้คือ ก็มี หน่อแล้วเหมือนกัน ต้นนี้ก็คือใน ใส่กระถาง พลาสติกนะคะ น่ารักเนาะ